สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก้วใจ Channel ค่ะ วันนี้แก้วใจ Channel มี แพรนะคะ จะพามาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ หลากหลายเฉดสีนะคะ วันนี้จะปลูกเป็นแพรกลีบราชั้นเดียว เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บกิ่งพันธุ์นะคะ เก็บกิ่งพันธุ์ไปปลูก วันนี้จะเก็บกิ่งพันธุ์ วันนี้จะ ปลูกนี่ค่ะ แพรสีทอง ชื่อว่ามงกุฎทองคำแล้วก็หลากหลายเฉดสีนะคะ วันนี้จะปลูกแพรกลีบราชั้นเดียวหลายสีเลย อย่างนู่นนู่นสีที่เห็นนะ เดี๋ยวขอตัวเก็บกิ่งพันธุ์ก่อนนะคะ
เราก็มาเลือกกิ่งพันธุ์นะคะ วันนี้จะเลือกกิ่งพันธุ์ที่อวบสมบูรณ์นะคะ การที่จะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้หรือขยายแพรเซี่ยงไฮ้ไปแปลงใหม่นะ เราต้องเลือกแม่พันธุ์ที่ กิ่งไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากจนเกินไปนะ เป็นกิ่งที่ กำลังตกดอกนะคะกำลังสวยนะกิ่งปานกลางนะคะ เราจะมาเลือกแม่พันธุ์แพรเซี่ยงไฮ้ไปปลูกลงแปลงใหม่นี่ค่ะ เราก็จะเลือกสีประมาณนี้ แล้วเราจะเก็บแยกใส่ตะกร้าไปนะคะ แล้วเราจะไปปลูกวันนี้ จะขยายแปลง แพรเซี่ยงไฮ้ ที่มีกลีบราชั้นเดียวนะคะ เราจะขยายไป สักสามเฉดสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสีอะไรบ้าง ตอนนี้กำลังเก็บมงกุฎทองคำค่ะ สีนี้เป็นสีทอง เป็นสีเหลืองที่สวยมากนะคะ สวยเห็นแล้ว เป็นอะไรที่สดชื่นมาก เห็นสีเหลืองๆเนี่ยสวยจริงๆ วันนี้เราทำแปลงไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปปลูกขยายกัน สีที่สองเราจะปลูกสีอะไร อันนี้เป็นแพรสีขาวนะคะ ก็กลีบราชั้นเดียวเหมือนกัน เป็นแพรเทียรดานะคะ เป็นแพรสีขาว เราก็จะมาเลือกกิ่งพันธุ์เขานะคะ เอากิ่งที่ไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะ การคัดเลือก แม่พันธุ์ที่จะเอาไปขยายเนี่ยนะ ต้องเลือกกิ่งที่ อวบนะคะ สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ไม่แก่มากไม่อ่อนมากประมาณนี้เลยค่ะ อย่างที่ในมือ นะคะ เราจะมาเลือกกิ่งพันธุ์กัน แต่ละสีเลือกกิ่งพันธุ์เก็บกิ่งพันธุ์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปลูกที่ในแปลงนะคะ เราเตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้จะปลูกสามเฉดสีนะคะ เดี๋ยวจะ พาไปปลูกนะ ตอนนี้เลือกกิ่งพันธุ์ไปก่อนเนาะ สีเทรดาเนี่ยยังไม่บานเลยนะ เรามาเอาตอนที่เขายังตุมๆอยู่ เดี๋ยวสายแล้วบานแล้วจะไม่สวยนะคะ เสียดาย ก็เลือกกิ่งพันธุ์ไปให้พอเหมาะสำหรับที่เราทำแปลงไว้นะคะ แปลงเราก็ทำ ไม่ใหญ่มากนะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก หลังบ้าน อันนี้เป็นแปลงหน้าบ้านที่เราปลูกใหม่ นี่ได้ประมาณขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเลือกเอาอีกหน่อย เยอะแยะเลย นี่ค่ะ มีแต่สีสวยๆ การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ย ต้องมาเลือกกิ่งพันธุ์ที่ดีนะคะ กิ่งแก่ก็ปลูกโตยากนะ เราต้องมาเลือกเอากิ่งแบบนี้แหละ เดี๋ยวสีต่อไปเราจะไปเก็บสี สีชมพูนี่ค่ะ สีชมพูลายขาวชื่อว่าอัญญลินค่ะ อัญญลินเป็นสีที่สามเดี๋ยวเราจะมาเก็บกิ่งพันธุ์กันนะคะเนี่ยค่ะ กำลังบานเลยนี่ใช้มือเด็ดได้เลย แต่ถ้าตัดขายต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ อันนี้เราปลูกเราตัด เราเด็ดเอาไปปลูกเราก็ใช้มือปิดได้เลยไม่เป็นไรนะคะ พวกแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นอะไรที่อึดทนมากนะคะ ปลูกยังไงก็ได้นะคะ สวยงาม เดี๋ยวเวลาเราปลูกอย่ามีเทคนิคบอกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เก็บกิ่งพันธุ์ไปก่อน โอ้ร้อนมากๆเลยวันนี้ อากาศแดดโปร่งดีนะ เหมาะสำหรับการปลูกดอกไม้เลยนี่ค่ะ กิ่งพันธุ์ประมาณนี้นะคะ ไม่เอาแก่มากแล้วก็ไม่เอาอ่อนมาก แต่ส่วนยอดๆน่ะขึ้นดีนะคะ ส่วนยอดขึ้นดีมากๆนี่ ต้องเลือกกิ่งพันธุ์ก่อน ก่อนที่จะไปปลูกต้องเลือกกิ่งพันธุ์ให้พอนะคะ นี่ได้แล้ว พอหรือยัง พอหรือยัง เดี๋ยวเอาอีกนิดนึง เอาอีกนิดนึงนะ เนี่ยสีเนี่ยเป็นสีที่สวยมากเลย กล้องก็บอบแบบแบบลายตาไหมลายตาไหมล่ะ มาดูดอกไม้แล้วชื่นอกชื่นใจสวยจริงๆเนี่ยอุ้ยเนี่ยกำลังจะบานเนี่ย ไม่อยากจะเด็ดนางเลย แต่ก็ต้องเด็ดไปขยายนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีแม่พันธุ์ ไปปลูกขยายต่อไปต้องขยันขยายนะคะ การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ย อันนี้เราก็พร้อมที่จะปลูกแล้วนะคะ แปลงแรกเราจะปลูกเป็นแพรมงกุฎทองคำ อันนี้เราทำแปลงไว้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะปลูก ดอกไม้หรืออะไรต่างๆ ต้องทำแปลงนะ เก็บหญ้าให้เรียบร้อย ตรงนี้เป็นแปลงที่มีหญ้าแห้วหมูเยอะมากนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เริ่ม ทำแปลงไว้แต่เช้าแล้วรดน้ำไว้ให้เปียกชุ่มเหมือนเหมือนเป็นโคลนเลยนะคะ แล้วจะเอาไม้ เอาไม้ปักลงไปนะ เดี๋ยวจะเอากิ่งพันธุ์ลงเสียบนะคะเนี่ย เราต้องรดน้ำให้มันแฉะๆเลย แล้วเราปลูกแล้วเราไม่ต้องรดน้ำอีกเคล็ดลับนะคะทำให้ดินเป็นโคลนเลย แล้วก็เอากิ่งพันธุ์เนี่ยค่ะ เอากิ่งพันธุ์แพรเซี่ยงไฮ้อะหนึ่งหลุมใส่สองกิ่งหรือสามกิ่งก็ได้แล้วแต่เรามีกิ่งเยอะกิ่งน้อย ใส่กิ่งเดียวก็ได้นะคะ แต่ไร่เรามี กิ่งพันธุ์เองเราก็เลยใส่เยอะนี่ค่ะ เพื่อนๆนะคะ การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ก่อนที่จะปลูกรดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะ แล้วค่อยเอากิ่งลงนี่ ก็แหย่กิ่งลงไปแหย่ลงไปลึกๆเลยนะคะ ให้เขาโผล่ลงมาเหลือครึ่งหนึ่ง เวลาเขาโตมาเขาจะได้ ตั้งต้นนะคะ สวยแล้วปลูกห่างๆกันนะ ห่างๆกันประมาณหนึ่งคืบมือฝ่าๆเลยนะยิ่งปลูกห่างกันยิ่งดีนะคะ เนี่ยค่ะวิธีการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ เทคนิคการปลูกนะคะรดน้ำแฉะๆฉ่ำๆเลย ให้ดินเขาชุ่มน้ำเลยนะคะแล้วค่อยปลูกแล้วพอปลูกเสร็จเราก็ปล่อยทิ้งอยู่กลางแดดเลยไม่ต้องไปรดน้ำซ้ำนะคะจะต้นจะไม่ช้ำ ตอนปลูกเราก็หาไม้ทิ่มนำร่องนะคะร่องลงไป ให้เขาเป็นรู แปลงนี้ก็เป็นเป็นแพรสีทองเป็นแพรมงกุฎทองคำนะเราจะปลูกแยกแปลงไว้นะคะ แปลงละเฉดสีวันนี้ปลูกสามเฉดสีมีมงกุฎทองคำเทียรดาแล้วก็อัญญลินนะคะ สามสีสาม สามลวดลายอันนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ปลูกเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวพอสองสามวันเขาก็จะตั้งกิ่ง สวยสวยนะคะ นี่ค่ะไร่อุ่นจะพยายามทำแบบนี้นะ นี่อันนี้ก็เป็นแพรอัญญลิน เป็นแพรสีชมพู นี่เราจะอันนี้เราปลูกเสร็จแล้วเราให้เพื่อนๆดูที่หลังนะคะ อันนี้ก็เป็นแพรเจรดานะคะอันนี้ก็จะทำเป็นแปลง ล็อกสั้นๆเราจะไม่ปลูกยาวมากนะคะตอนช่วงนี้มันเป็นหญ้าเยอะ เราควบคุมหญ้าไม่ไหวนะคะเราต้องปลูกเป็นร่องสั้นๆแล้วเราจะได้ดูแลหญ้าได้ ตรงนี้หญ้ามันหญ้ามันเป็นหญ้าแห้วหมูนะคะ ก็เลยทำให้เราปลูกยากวันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆรับชมการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ